สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำอันนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นโมจิโทการาชินะคะ นี่จะมีเม็ดพริกใส่เข้าไปในนี้ด้วยนะคะ ในโมจิด้วยนะคะ ก่อนยังไม่ย่างนี่จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ นี่ค่ะ ก่อนยังไม่ย่างจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เอาไปย่างไฟก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ย่างไฟอ่อนๆนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ กินกับซอสโชยุนะคะ โชยุก็ได้พอนสึก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม อืม อร่อย เหนียวเหนียว ตอนนี้จะจิ้มโชยุนะคะ อืม อืม ออกเผ็ดๆนิดนึง อันนี้จิ้มโชยุ อืม อืม อร่อยหนึบๆอืม อร่อย อืม อืม อยากให้ได้ลองกันค่ะนี่ อร่อยมากเลยอะ เผ็ดๆ รสชาติคนไทยชอบเลย นี่ค่ะ ใครอยากทานก็สั่งเข้ามาได้นะคะ นี่นะคะ มีขายนะ นี่เลยค่ะ โมจิโทการาชินะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะ นี่ แต่รสชาติคนไทยทานได้เลยค่ะ อร่อย เผ็ดนิดๆ อร่อยมากเลย นี่ค่ะ จิ้มกับซอสต่างๆนะคะ แล้วแต่ชอบเลยว่าจะจิ้มซอสอะไร ลองดูนะคะ